วันนี้
ค่ะ
เราก็ได้มาในห้องเกมของเขาสักทีนะคะหนู จริงๆเรามีตั้งแต่ยุคแรกเลยก็คือหนึ่งเก้าแปดสามเนาะหนึ่งเก้าแปดสามทุกคนจะชินกับเครื่องนี้ ก็
ไหนไหนไหน
นี่ไง
ไม่มี
<laughs> ผมว่าน่าจะจำได้ช่วงแบบ Nintendo Switch แหละ เพราะตอนจีบกันใหม่ๆอ่ะนั่งเล่นกลางคืนนั่งเล่นเกมให้ดูให้ผมดูเป็นแบบผู้หญิงแบ๊วเล่นมาริโอ
เราดูผู้ชายชอบเกมมันจะมาทำอะไร
ทำอะไรอยู่เล่นมาริโอแล้วก็เอาให้ดู
เราเล่นสักพักนึงทำอะไรป้าให้มันเล่นแทนเล่นเองเพราะว่าไม่ผ่านทันทีโมโห
แล้วมัน <laughs> ให้มันเหมือนเป็นจอขึ้นโฆษณา ให้ดูมาริโอแทนละดูมาริโอมันเล่นเอง
เราควรเล่นแทนเลยเพราะฉันไม่ไหวฉันพอ
นี่ก็เป็นนี่ เอ้า ถ้าบุ๋มขึ้นว่าอะไรอ่ะเกมโอ <laughs> เดี๋ยวพี่ชนะเผื่อบุ๋มแป๊บนึงนะ
เลิกเล่น
เอ้า ค้างทำไม <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ภาพน่ารักมากนะ
ก็จริง
ดูสิอ่าเดี๋ยวให้ซูมเดี๋ยวให้ซูม
พี่จะไม่ให้บุ๋มถือเลยเลยเหรอ
พีทให้บุ๋มเล่นพี่ให้บุ๋มอ่ะเราเรากลับมาที่เดิมก่อน
พี่ พี่ห่วงของแล้วเหมือนกันเลย
คือคืออย่างนี้ เดี๋ยวก่อนคือเรา